ไปดูประเด็นหลักของเราคุณสุภชัยฮะ
ครับ
กรณีที่ทางคณะกรรมการกสทช.ก็มีการประชุมใหญ่นะฮะประชุมบอร์ดใหญ่กันในวันนี้
อือฮึ
มีอยู่หลายวาระด้วยกันแต่สองวาระ
ครับ
ที่ถูกจับจ้องมากที่สุด
ครับ
และก็ถือว่าเป็นสองวาระที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับกรณีแรกนะ
อือฮึ
ก็จะเป็นเรื่องของการพิจารณาดีลควบรวมกิจการระหว่าง เอ ไอ เอส Fiber
ครับ
โดยบริษัทย่อยก็คือ Advanced Wireless Network
อะฮะ
นะฮะ
ครับ
กับทาง สาม บี บี ห
อือฮึ
รือว่า Triple T Broadband ของฝั่งของ Just If เอ่อขออภัย Jasmine
อา ๆ ใช่
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยการควบรวมกิจการตรงนี้ก็จะพ่วงมาด้วยการที่ เอ ไอ เอส นั้นจะเข้าไปเป็นผู้ถือหน่วย
อือฮึ
ใหญ่ในกองทุน Just If ด้วยกัน
อาใช่ครับ
นะฮะ จะมีการพิจารณาประเด็นนี้ในวันนี้ซึ่งก็แน่นอนฮะเส้นทางไม่ด้วยโรยด้วยกลีบกุหลาบ
อือฮึ ใช่
ที่ผ่านมาเนี่ย
<chuckles> โอ้โฮ
หนทางมันค่อนข้างจะวิบาก
อะฮะใช่
ขวากหนามเต็มไปหมด
อา ๆ ใช่ ๆ <chuckles> กว่าจะถึง กว่าจะถึงวันนี้นะ <chuckles>
ก็คงไม่ต้องสาธยายกันว่าขวากหนามที่ว่านี้
อา ครับ
หรือเส้นทาง
อือฮึ
มันกันดารมันขรุขระอย่างไร
อา ๆ
เอาเป็นว่า
ครับ
วันนี้มาถึงแล้วแต่เดี๋ยวต้องรอดูผลการประชุม
อา ครับ อือฮึ
จะมีอะไรยืดเยื้อ
อือฮึ
ต่อไปอีกหรือไม่
อา
นะฮะ
ๆ ๆ ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อวานนี้เอง
อือฮึ
เราก็นำเสนอข่าวกรณีของนายแพทย์สรณบุญใบชัยพฤกษ์ประธานบอร์ดกสทช.
ครับ
ที่ออกมาระบุว่าแม้ขณะนี้รายงาน
อือฮึ
ผลการศึกษาจากคณะอนุกรรมการ
อือฮึ
ด้านเศรษฐศาสตร์
ครับ
จะยังไม่แล้วเสร็จ
อืม
แต่กสทช.นั้นสามารถที่จะประชุมได้
อา
แล้วเดี๋ยวค่อยนำเอาผลการศึกษาของคณะอนุด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ย
ครับ
มาประกอบ
อา
ในภายหลัง
ครับ
ซึ่งการประกอบในภายหลังนั้นก็จะเป็นลักษณะของการที่นำเอาผลการศึกษามาดูแล้วก็ออกมาตรการ
อืม
หรือกำหนดแนวทางในการกำกับดูแลกิจการ
ครับ อา ๆใช่
นะฮะเช่นว่าควบคุมเรื่องของการปรับขึ้น
อา
อัตราค่าบริการ
อาใช่
นะ หรืออื่นใดที่มันจะเป็นส่วนได้เสีย
อืม
กับทางประชาชนผู้ใช้บริการตรงนั้นเดี๋ยวค่อยไปกำหนดภายหลัง
อืม อา ๆ ใช่
นะฮะแต่จุดที่น่าสนใจ
ๆ ครับ
นายแพทย์สรณะหรือหมอไห่เนี่ยท่านเป็นประธานบอร์ดใช่ไหม
อา ๆ ใช่
นี่คือข้อมูลที่ท่านให้กับนักข่าวมา
อา ๆ
ว่าคณะอนุด้านเศรษฐศาสตร์ยังทำไม่เสร็จ
ๆ ยังทำไม่เสร็จ ยังทำไม่เสร็จ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
บอร์ดท่านอื่นๆ
อือฮึ <chuckles> บอร์ดท่านอื่น
บอร์ดท่านอื่นๆนะ
ๆ อะฮะ
ที่อยู่ในคณะกรรมการชุดเดียวกับหมอไห่และมีหมอไห่เป็นประธานเนี่ย
ๆ ครับ อือฮึ
เขาบอกว่าผลการศึกษา
อือฮึ
จากทุกคณะอนุกรรมการ
อืม
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อา ๆ ๆๆ
เช่นเดียวกับ
ครับ
ตัวแทนของคณะอนุกรรมการบางส่วน
อือฮึ
ก็ได้ยืนยันกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจ
ครับ
ว่าผลการศึกษาจากทุกคณะอนุ
อืม
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อา ๆ ๆ
แล้วก็ได้มีการส่งมายัง
ครับ
สำนักงาน
อือฮึ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกัน
อา
นั้นข้อมูลตรงนี้มันยังย้อนแย้งกันอยู่
ครับ อา ๆ ๆ ใช่
ความน่าจะเป็น
อือฮึ
ที่หนึ่ง
อือฮึ
คือเรื่องการสื่อสารภายในกสทช.
อา ๆ ๆๆ
แล้วก็ดูช่วงที่ผ่านมามันก็มีหลายเรื่องหลายราวด้วยกัน
ครับ ครับ
ที่ดูแล้วอาจจะยังสื่อสารกันไม่ดี
อือฮึ
หรือระบบบริหารจัดการด้านข้อมูล
ครับ
หรือในส่วนของการจะทำให้บอร์ดแต่ละท่านได้รับรู้รับทราบข้อมูล ที่เหมือนกัน
อือฮึ
ในเวลาเดียวกัน
เออครับ
นะฮะคือต้องบอกว่าตั้งแต่พ้นช่วงวาระของคุณถากรตันทสิทธิ์มา
อือฮึ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็มีความโอลหม่านโอละเวงเกิดขึ้นอยู่ในกสทช.
อา ใช่
นะฮะมานานพอสมควร
ครับ อือฮึ
อะไรต่อมีอะไรมันก็แลดูจะยุ่งเหยิง
<chuckles> อา
ในหลายๆมิติ
อา ๆ ๆใช่
นะฮะมันก็อาจจะเนื่องด้วยการเปลี่ยนผ่านแล้วก็มาประจวบเหมาะ
อืม ครับ
กับ
โอ้โฮ
การเปลี่ยนผ่านทางการเมืองด้วย
อา
นะฮะ
ครับ
อะไรต่อมีอะไรมันก็เลยยังไม่เรียบไม่เรียบร้อยฉะนั้นอันนี้เป็นความน่าจะเป็นที่หนึ่งคือ การผิดพลาดด้านการสื่อสาร
อา ๆ ๆ ๆ
แล้วก็มีความน่าจะเป็น
ครับ
ประการที่สอง
อือฮึ
ความน่าจะเป็นประการที่สองเนี่ย
ครับ
น่าสนใจแต่ไม่ได้บอกว่ามันคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะ
อือฮึ <chuckles> อะฮะ ๆ
มันน่าสนใจตรงที่ว่าเอ่อมันอาจจะเป็นลักษณะของ การปล่อยข่าวให้ข้อมูล
อืม ครับ
นะฮะที่อาจจะบิดเพี้ยนไปจากข้อเท็จจริง
อา
เพื่อที่จะลวงให้เข้าใจผิด
อืม
ในบางประเด็นหรือในอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ครับ อา ๆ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  ปล่อยข่าว หรืออะไรต่าง ๆ เพื่อวัตถุประสงค์ หรือเพื่อให้เกิดความเข้าใจ
สับขาหลอก
เออ ๆ สับขาหลอก อา คำนี้ชัดเจนกว่า สับขาหลอก
ใช่ไหม
อะฮะ
อ่ะมันก็เป็นไปได้ทั้งสองมิติแต่เอาเป็นว่า
ครับ อือฮึ
วันนี้นะฮะ
อืม ครับ
การประชุม ก็จะเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็คงจะได้รับรู้รับทราบนะฮะผลการประชุม
อืม
ในครั้งนี้ นะฮะก็คงจะออกมาในอีกไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนี้
อืม
ส่วนวาระอีกหนึ่งวาระที่เป็นไฮไลท์สำคัญนั่นก็คือการแต่งตั้ง
ครับ
เลขาธิการกสทช.
อา <chuckles>
เดี๋ยวผมจะต้องรบกวนให้คุณสุประชัยนั้นเจียระไนประเด็นนี้สักนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
ไล่เรียงเรื่องราว
ครับ
นะฮะดู แต่ละเหตุการณ์ว่ามันจะอาจจะนำไปสู่ ความปั่นป่วน
ครับ
ในการประชุมพิจารณาวาระนี้อย่างไรหรือไม่
อืม
ในวันนี้
อา
นะฮะแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนอันนี้เปิดหัวไว้
ครับ ครับ
ว่าก่อนหน้าการประชุมนั้นเนี่ย
อือฮึ
มีบอร์ดบางส่วน
ครับ
ของกสทช.
อือฮึ
เขาก็ มีความรู้สึก
ครับ <chuckles>
ไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับการพิจารณาในวาระนี้
อะฮะ
โดยให้เหตุผลว่า
ครับ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้
อะฮะๆครับ
คือวันก่อนหน้าการประชุมในวันนี้ ยังไม่ได้รู้ยังไม่ได้ทราบเลย
อือฮึ
ว่าแคนดิเดตเลขาธิการกสทช
อืม
ที่จะต้องมีการลงมติเลือกกันในวันนี้
ครับ
มีใครบ้าง
อ้าวยังไม่รู้อีกเหรอ <chuckles> เออ
ทราบแต่ตามข่าว
อาๆๆๆๆๆครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้เราก็รีแคปกันอีกสักครั้ง
ครับ
มาสมัครเก้าคน
อา
มาแสดงวิสัยทัศน์แปดคน
ครับ
สี่ในแปดนี้ได้รับหนังสือแจ้ง
อืม
ว่าถูกตัดสิทธิ์จากการสมัคร
ครับ
หรือการถูกคัดเลือกให้เป็นเลขาธิการกสทช
อา
ฉะนั้นสี่ในแปดก็เท่ากับว่าเหลืออีกสี่
ครับอือฮึ
อีกสี่เนี่ยหนึ่งในสี่นั้น ก็มีทางคุณไตรรัตน์
อือฮึ
วิริยะศิริกุล
ครับ
นะฮะที่เป็นรักษาการเลขาคนปัจจุบัน
ครับ
อยู่ในนั้นด้วย
อืม
และก็ยังไม่ชัดเจนว่าสามคน
ครับ
นอกเหนือจากคุณไตรรัตน์นั้นเนี่ย
ครับ
ได้รับหนังสือเหมือนกับสี่คน
อา
ที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้หรือเปล่า
อาๆๆๆ
ว่าถูกตัดสิทธิ์ไปแล้ว
อาใช่
นะฮะ
นะครับ
แล้วก็ตามรายงานข่าวมีการยืนยันนะฮะ ว่าแคนดิเดตที่เหลืออยู่เพียงคนเดียว
ครับ
คือคุณไตรรัตน์
อืม <chuckles> ครับ
นะ อันนี้บอร์ดบางส่วนเขาบอกเขาก็ทราบจากข่าว
<chuckles> ครับจากข่าว
แม้กระทั่งเขาเป็นบอร์ดเนี่ยเขายังไม่ได้รู้เลยว่าวันนี้ต้องเลือกใคร
อาๆๆ
หรือมีใครมาให้เลือกบ้าง
อาๆๆๆทราบจากข่าวอย่างเดียวนะครับเออ
นะ อ่ะคุณสุภชัยฮะเดี๋ยวรบกวนไล่เรียงเรื่องราวดูสักนิดหนึ่งไอ้ประเด็นข้อขัดแย้งหรือที่มันมีการพิพาทกันตรงนี้
ครับอืม ครับ อะฮะ ครับ
มันจะนำไปสู่ความปั่นป่วนในการประชุมวันนี้ด้วยหรือเปล่า
อืมนะครับเอาเบื้องต้นก่อนฮะที่มาที่ไปสักนิดหนึ่งฮะเรื่องของเอ่อตำแหน่งของเลขาเนี่ยหลังจากที่คุณฐากรตัณฑสิทธิ์นะครับก็พ้นจากตำแหน่งไปเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกสามนะเน้นนะครับปีหกสามนะครับหลังจากนั้นเนี่ยกสทชในยุคนั้นนะครับก็มีการแต่งตั้งคุณไตรรัตน์วิริยะศิริกุลนะครับซึ่งขณะนั้นเนี่ยรองเป็นรองเลขาธิการกสทชก็มานั่งเป็นรักษาการเลขากสทชแทนคุณฐากรที่พ้นตำแหน่งออกไปนะครับและจากนั้นมาก็นั่งมาเรื่อยๆนะครับแต่ก็มีประเด็นนะครับว่าก็รักษาการมาโดยตลอดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงบอร์ดชุดใหญ่ของกสทชมีการเพิ่มบอร์ดเข้าไปต่างๆเนี่ย
อืม
ก็คุณไตรรัตน์ก็ยังนั่งรักษาการอยู่นะครับจนมาเนี่ยฮะล่าสุดเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็มีเรื่องเหมือนกันนะครับเพราะว่าทางคณะกรรมการของกสทชนะครับมีมติเสียงข้างมากนะครับก็คือให้มีการ ปลดคุณไตรรัตน์เนี่ยพ้นจากตำแหน่ง รักษาการเลขาธิการกสทช.
อืม
นะครับโดยให้เหตุผลเรื่องของเกี่ยวข้องกับเรื่องของการตรวจสอบค่าใช้จ่ายเรื่องลิขสิทธิ์ถ่ายทอดฟุตบอลฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในช่วงปีที่ผ่านมาอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่มีเรื่องของการก็เรียกว่าปลดคุณไตรรัตน์นะฮะแต่มันไม่จบแค่นั้นฮะหลังจากนั้นมาครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนปรากฏว่าก็มีข้อมูลมาจากทางเลขานุการของประจำประธานกสทช.เนี่ยครับก็ได้มีการส่ง หนังสือเป็นเอกสารข่าวว่าขณะนี้ นายแพทย์สรณบุญใบชัยพฤกษ์ประธานกสทช.ยังไม่ได้มีการลงนามยกเลิกหรือเพิกถอนคำสั่งแต่งตั้งนายไตรรัตน์เป็นรักษาการกสทช.แต่อย่างใด
อืม
นะฮะ จากนั้นมานะครับพอเรื่องนี้ก็ชัดก็มีความคลุมเครือออกมาแล้วอ้าวยังไม่ได้คือบอร์ดมีมติแล้วนะแต่ประธานยังไม่เซ็นยังไม่เซ็นนะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาคุณไตรรัตน์เองก็เป็นโจทย์นะครับในแง่ของการฟ้องสี่บอร์ดกสทช.ที่มีมติในวันที่
อืม
เก้า ว่าให้มีการ ปลดของคุณไตรรัตน์เนี่ยพ้นจากตำแหน่งรักษาการเลขาธิการกสทช.เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ศาลก็รอนะครับวันที่สามตุลาคมนี้ก็รอว่าจะเอ๊ะจะมีการ
อืม
พิจารณาอย่างไรนะครับจะรับหรือไม่รับคำฟ้องในเรื่องตรงนี้ที่คุณไตรรัตน์ไปฟ้องนั่นเองนะครับแต่ระหว่างทางนี้ครับมันก็มีเรื่องของการ กระบวนการสรรหา เลขากสทช.คนใหม่
อืม
นะครับโดยอย่างที่คุณบราพูดถึงเมื่อสักครู่นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีรายชื่ออยู่ เก้า คนด้วยกันที่จะมีการแสดงวิสัยทัศน์นะฮะแต่ในวันนั้นแสดงแค่ แปด คน
ครับ
แสดงแค่ แปด คนนะครับก็อีกคนหนึ่งก็ตัดออกไปแต่หลังจากนั้นมาเรื่องก็เงียบหายไปแล้วก็มีปรากฏข่าวว่า มีสี่ท่านที่ได้รับหนังสือบอกว่าคุณไม่ผ่านนะ
อืม
อ่าก็คือไม่ผ่านการ การคัดเลือกตัวนั้นนะออกมาแล้วก็เป็นที่มาของมีตัวแทนของทั้งสี่ท่านเนี่ยก็มีการไปเรียกร้องขอให้มีการตรวจสอบเรื่องของเอ๊ะมันแปลกนะมันมีการพิจารณากันแบบ แบบไม่เป็นธรรมหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับนะฮะ
อ่ะโอเคก็อันนี้
นะฮะ
เป็นปูมเรื่อง
ปุ่มเรื่องปุ่มเรื่อง
ก่อนถึงการประชุมในวันนี้นะ
ครับ ฮะ
ซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของการพิพาทกันไปพิพาทกันมา
ครับ
เอ่อ แล้วก็ค่อนข้างจะเข้มข้นซะด้วย ทีนี้ประเด็นปัญหามันอยู่ตรงนี้คุณสุภชัยฮะ
<laughs> ใช่ ครับ
คือถ้าตามข้อมูล ที่ทางแหล่งข่าวนะฮะจากกสทช.รายหนึ่งได้เคยเปิดเผยกับเรานั้นเนี่ย
ครับ
ว่าในส่วนของการฟ้องร้องคดีโดยคุณไตรรัตน์กับสี่บอร์ดกสทช.นั้นและศาลท่านจะมีการไต่สวนคำฟ้องนะฮะเพื่อพิจารณาว่าจะประทับรับฟ้องหรือไม่อย่างไรในวันที่สามตุลาคมนั้นเนี่ย
ครับ
คือกรณีหากว่าวันที่สามตุลาคมศาลท่านประทับรับฟ้อง
อือหือ
นะฮะเท่ากับว่าสี่บอร์ด
อือหือ
ที่ถูกฟ้องเนี่ย จะไม่มีสิทธิ์
อือหือ
หรือจะไม่สามารถ พิจารณาและก็ลงมติ
อืม
ใดๆที่เกี่ยวข้องกับคุณไตรรัตน์ได้อีกเลย
อ่าใช่ใช่
เพราะคุณไตรรัตน์เป็นโจทยื่นฟ้อง
อ่าใช่
สี่บอร์ดเนี่ย
ครับ
นะฮะถ้าศาลประทับรับฟ้องก็จะมีสถานะเป็นจำเลย
อืมอืม
มันจะเท่ากับเป็นคู่ปฏิปักษ์กัน
อ่าใช่ใช่
ถูกไหมฮะดังนั้นโดยหลักการแล้วเนี่ยถ้าวันที่สามศาลท่านประทับรับฟ้อง
ครับ อือฮึ
สี่บอร์ดจะไม่มีอำนาจในการไปพิจารณาใดๆเกี่ยวกับคุณไตรรัตน์อีกเลยแต่ทีนี้
อ่าใช่
มันอยู่ตรงที่ว่า มันยังคงมีเงื่อนไข
ครับ
อื่นใดอีกหรือไม่เพราะการประชุมในวันนี้เนี่ย
อืม ครับ
มันเกิดขึ้นก่อนหน้าที่ศาลท่านจะมีการไต่สวน
อ่าอ่าอ่าใช่ ก่อนนะก่อนนะ เออ
ใช่ไหม
ครับ
วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
กันยายน
ครับ
ศาลท่านจะไต่สวนสามตุลาคม
อือหือ ก็อีกประมาณสองอาทิตย์
สิบสองวัน
อ่า ประมาณนั้น
สิบสอง สิบสามวัน
ครับ
นะฮะ
อืม
ฉะนั้นตรงนี้มันน่าสนใจว่าการประชุมวันนี้มันจะมีปัญหามีอุปสรรคให้สะดุดติดขัดอย่างไรหรือเปล่า
อืม อืม อืมอืมอืม
เช่นนะสมมติประธานทุบโต๊ะเลยเปรี้ยง
อ่า
บอกอ้าวเป็นวาระก็จริงแต่พิจารณาไม่ได้
ครับ อืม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 
ต้องรอความชัดเจนจากศาลปกครองก่อน
อ่า
ในการไต่สวนคำฟ้องว่าจะประทับรับฟ้องหรือไม่
อ่าอ่า
งั้นเดี๋ยวค่อยเลื่อนวาระนี้ไปพิจารณากัน
ครับ
ครั้งต่อไป
อ่าอ่าใช่
หรือครั้งถัดไปครั้งอื่นๆนะฮะแต่ตรงนี้เองก็จะส่งผลทำให้คุณไตรรัตน์เองเนี่ย
อือหือ ครับ
ในฐานะรักษาการเลขาธิการกสทช.
อือหือ
ก็จะยังคงดำรงตำแหน่ง
อืม
ได้อยู่ต่อไป
อ่าอ่าใช่ ยังดู
ถูกไหมฮะ
ครับ ยังดูต่อไป
ซึ่งมันก็ไปย้อนแย้งกับมติบอร์ดก่อนหน้านี้อีก
อ่าอ่าอ่า
ที่ว่าสี่ ต่อสาม
ครับ
นะฮะมีมติให้ปลดคุณไตรรัตน์ออกจากตำแหน่งแต่เนื่องด้วยประธานไม่เซ็น
อ่าอ่า อืม
รับรองมติที่ออกมาในครานั้น
<laughs> ครับ อ่าใช่
นะฮะมันก็เลยยังไม่มีผล
อือหือ
ทำให้คุณไตรรัตน์ต้องพ้นจากตำแหน่งไป
อ่าอ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ นี่มันคือความโอลหม่าน
เออ
โอลเวงที่เกิดขึ้น
ครับ
แล้วมันเหมือนเป็นการวางสนุกกลับไปกลับมา
อืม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 
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ
หากล่าช้าออกไปนะฮะในส่วนของการกำหนดนโยบายกำหนดแนวทางในการกำกับกิจการ
อืม ครับ
นะฮะตลอดจน การออกนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา
อือฮึ
ธุรกิจสื่อสารโทรคมนาคม
อืมอืม
นะฮะหรืออื่นใดที่เกี่ยวข้องกับขอบเขตงานของกสทช.
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญคุณสุภชัยฮะ
อือฮึ ฮะ
มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี
อือฮึ อ่า
ที่จะมีส่วนในการช่วยสร้างพัฒนาการ
ครับ
ให้กับประเทศชาติด้วย
อือฮึ
ทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องล่าช้าออกไป แล้วยิ่งล่าช้ามากอย่างที่เราทราบกันดี
อืม ครับ
เรื่องของนวัตกรรมเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย
อือฮึ
มันเคลื่อนตัวเร็ว
อ่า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 
เรายิ่งช้า
ครับ
โลกยิ่งขยับออกห่างเราไป
ใช่เออ ครับ
อย่าลืมนะกสทช.นี่กำกับดูแล
โอ้โห
นะฮะ โทรศัพท์มือถือ
อือหือ
อินเทอร์เน็ต
ครับ
ดาวเทียม
อืม
โทรทัศน์วิทยุว่ากันไป
อ่าหมดอะ
แต่มันเกี่ยวข้อง
ครับ
กับนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ขณะนี้มันเป็นเมกะเทรนด์ของโลก
อืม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 
ในการสร้างพัฒนาการ
ครับ
ให้กับประเทศชาติ
อือหือ
ฉะนั้นถ้า มันขาดไปซึ่งตำแหน่ง
อือหือ
เลขาธิการตัวจริง
อืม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 
การจะไป กำหนดนโยบาย
ครับ
การจะ ออกแนวทาง
อือหือ
ใดๆที่มันเป็นรูปธรรมแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงเนี่ย
อือหือ
มันก็จะเกิดขึ้นอย่างจำกัด
อ่าอ่าอ่า
นะฮะ
ครับ
โดยสรุปแล้วยิ่งล่าช้า
อือหือ
ประเทศชาติก็ยิ่งเสียหาย
อืม
ถ้ายังมีเกมชักกระเยอะ ยังดึงเชงกันอยู่อย่างนี้นะ
เออ อ่าฮะอ่าฮะเออนะครับแล้วก็ถ้าดูแบบนี้อย่างที่คุณวาตั้งข้อสังเกตว่าโอเคฟันธงว่าเอ้ย มันต้องเลื่อนไปนะ
อืม
อ่าสมมตินะฮะเราอาจจะต้องเลื่อนไปพิจารณากันใหม่อันนั้นก็ว่ากันทีแต่หากว่า จะพิจารณาวันนี้เลยล่ะ น่าคิดเหมือนกันนะ
อืม
เพราะอย่าลืมนะฮะว่าทั้งสี่ท่านบอร์ดทั้งสี่ท่านเนี่ยเป็นเสียงข้างมากเลยนะ
ครับ
เคยมีมติให้ปลดมาแล้วไง
ก็คือวางเป็น scenario ไว้
อ่าอ่า
หากมีการพิจารณาวาระนี้ในวันนี้เลย
อ่าวันนี้เลย
และ
ครับ
ตามเงื่อนไขว่าศาลท่านยังไม่ได้ไต่สวน
อืมอืมอืม
คำฟ้อง
ครับ
ก็เท่ากับยังไม่เป็นคู่ปฏิปักษ์
ยังไม่สู้กับปฏิปักษ์ใช่ใช่ยังไม่ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วก็เดินหน้าโหวตกันไป
ครับ
เต็มบอร์ดนี่เลย
อ่า
ยังไงสี่เสียงนี้
อ่าฮะ
แนวโน้มก็น่าจะยังคงมติเดิม
อ่าอ่าอ่าใช่
ถูกไหม
อ่าฮะใช่
อันนี้วางเป็น scenario ไว้
ใช่ใช่
ส่วน scenario อื่นๆก็คือเช่นประธานทุบโต๊ะเปรี้ยง
ครับ อือฮึ
บอกต้องเลื่อนวาระนี้ไปจนกว่าจะมีความชัดเจนจากศาลปกครอง
อ่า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 
อันนี้ก็เป็นได้เพราะการฟ้องของคุณไตรรัตน์เนี่ย
ก็เป็นไปได้ อือฮึ
ก็ถูกมองเหมือนกันว่ามันเป็นเทคนิคทางกฎหมายหรือเปล่า
อ่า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 
ที่จะมาทำให้ไอ้เกมชักกระเยอะตรงนี้มันดำเนินต่อไป
อืมอืมอืม
อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
เออเออเออนะฮะก็หลากหลายนะหลากหลาย scenario นะครับ
แต่ทั้งหมดแล้วเนี่ยตัวประกันคือใครทราบไหมฮะ
ครับ ครับ
ประเทศชาติ
อ่านั่นไงอย่าลืมนะฮะตำแหน่งรักษาการกับตำแหน่งจริงๆเนี่ย มันมีความแตกต่างในเชิงการบริหารจัดการนะ มันไม่เต็มไม้เต็มมือไง
อ่ะแน่นอน
ใช่ป่ะฮะไม่เต็มไม้เต็มมือเออ
แน่นอน แน่นอน
ครับ
รักษาการเนี่ยนะฮะอันนี้ถ้าเปรียบเทียบในภาคเอกชนสมมติรักษาการ
ฮะ
ซี อี โอ
อืมอืมอืม
ในยามที่ ซี อี โอ อาจจะต้องไป รักษาพยาบาลตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเดินทางไปต่างประเทศนานๆรักษาการคือคนรับมอบอำนาจมาเนี่ยนะฮะก็จะมีไว้เพื่อดำเนินการในส่วนของงานรูทีน
ครับ อืม อ่าฮะ อืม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 ใช่ใช่
ในส่วนของภารกิจที่มันเป็นรูทีน
ครับ
ให้มันยังคงดำเนินต่อไปโดยไม่สะดุดติดขัด
อืม อ่าใช่
เช่นการ สั่งจ่าย payroll
อาอา
พนักงาน
อา
นะฮะจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่า
ครับ
นะคือทำอะไรที่เป็น routine แต่รักษาการเนี่ยเขาจะไม่สามารถออกนโยบายใหม่
อือฮึ อืมอาๆๆครับ
หรือจะไปเจรจาไปดีล จะไปทำ เอ็ม แอนด์ เอ กับใครอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
อืมๆๆๆใช่ๆอา
เขาทำได้แค่ routine อันนี้เปรียบเทียบนะ ระหว่างรักษาการกับตัวจริง
อาใช่ๆนะครับมันก็เลยทำให้เนี่ยตรงนี้อย่างที่คุณวาพูดถึงก็คือมันมันเสียโอกาสได้นะอ่าถ้าหากว่ายังช้าไปอย่างอย่าลืมนะฮะสามปีกับสองเดือนเลยนะ
อืม ครับ
เลตำแหน่งเลขาธิการกสทชเป็นรักษาการมาตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมปีหกสาม
อืม
สามปีสองเดือนคุณวาฮะนะครับนะฮะ
เอาละครับ คุณสุภชัยครับ ก็ถ้าในส่วนของดีล
ครับ
เอ่อ เอ ไอ เอส Fiber สาม บี บี
ฮะ
นะผ่านไปได้โดยฉลุย
อือฮึ
ก็เมื่อวานเรานำเสนอกันไปนะครับ คุณพิสิทธิ์งามวิจิตรวงศ์ท่านก็เป็นนักวิเคราะห์อาวุโสนะฮะ
ครับ
ของทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย ท่านประเมินมูลค่าเพิ่มที่จะเกิดขึ้นกับตัวของ Advance ไว้สูงถึง เก้าบาทหกสิบห้า สตางค์นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ในส่วนของ Jazz เอง
ครับ
เมื่อขาย สาม บี บี ให้กับทาง เอ ไอ เอส แล้วก็จะมีรายได้พิเศษ นะฮะซึ่งเขาก็คงจะนำรายได้พิเศษนั้นไปทำการชำระคืนหนี้
อือฮึ
ให้กับสถาบันการเงิน
ครับ
แล้วก็คงจะมีการกันไว้บางส่วนสำหรับการลงทุนในอนาคตหลังจากที่ไม่ได้ทำธุรกิจอินเทอร์เน็ตแบบ Fixed Broadband แล้ว แล้วก็ส่วนที่เหลือหลังจากนั้น ก็มีแนวโน้มสูงนะฮะแต่เราก็เคยฟันธงไปแล้ว
ครับ
จ่ายปันผลพิเศษแน่ๆ
อือฮึ
และมันมีเหตุผลต้องจ่าย
อาใช่ <chuckles> ต้องจ่าย
ไม่จ่ายไม่ได้
อา ต้องจ่าย
งานเนี้ยงานเนี้ย
อะฮะ อะฮะ
part of the deal
<chuckles>
part of the deal คือส่วนหนึ่งของดีลนี้เนี่ย
อะฮะ อา
คือการที่ต้องให้ผู้ถือหุ้นใหญ่
ครับ <chuckles>
ของแจ๊สเขานำเงินไปชำระคืนหนี้
อืม
ให้กับสถาบันการเงิน
อา <chuckles> ใช่ <chuckles>
ที่ไปกู้มาซื้อหุ้นก่อนหน้านี้หลายหมื่นล้าน
อาใช่นะครับอือฮึ
อ่ะโอเค ประมาณนี้เดี๋ยวรอติดตามดูผลการประชุมกสทช.นะครับ